มองก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กันที่ Expert Programming Tutor นะคะ วันนี้เราสองคนจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการ add library ทำภาพ สาม มิติ หรือว่า OOP สาม ดี นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะก็คือผู้เรียนเข้าไปที่หน้า Google ค่ะ แล้วก็เราจะโหลดตัวแรกก็คือมีชื่อว่า JOGL นะคะ ซึ่งตัวนี้ไว้สำหรับการทำ Library สาม มิติในคอมพิวเตอร์นะคะ โดยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้เรียนดาวน์โหลดตามไฟล์ที่เราให้ผู้เรียนไว้ดังนี้เลยนะคะ ก็คือผู้เรียนเข้าไปที่ expert programming tutor com นะคะ แล้วก็ตามด้วย backslash download ก็คือเป็นตัว D ใหญ่ แล้วก็ดาวน์โหลดจะต้องเติม S ด้วยนะคะ แล้วก็ backslash java backslash oop สาม d zip นะคะ หรือว่าไฟล์ตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็คือเมื่อผู้เรียนได้เข้าไฟล์นี้แล้ว มันก็จะดาวน์โหลดให้ผู้เรียนเลย ก็คือจะมีอยู่แถบด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นผู้เรียนคลิกเข้าไปเพื่อทำการแตก zip ไฟล์นะคะ ต่อมาตัวที่ สอง เราก็จะดาวน์โหลดตัวที่มีชื่อว่า JOGAMP ซึ่งตัวนี้นะคะก็ไว้ใช้สำหรับพวกในการทำเกม สาม มิติ หรือว่าทำภาพ สาม มิตินั่นเองนะคะ โดยเราจะมี path ให้ผู้เรียนคือผู้เรียนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ expert programming tutor com นะคะ backslash download backslash java backslash jogamp ขีด all ขีด platform dot seven z นะคะ หลังจากนั้นเมื่อผู้เรียนเข้าในเว็บไซต์นี้แล้ว ก็จะดาวน์โหลดให้ผู้เรียนอยู่แถบซ้ายมือด้านล่างนะคะ เมื่อผู้เรียนดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้ผู้เรียนทำการแตก zip ไฟล์ คือหมายถึงว่าการแตก zip ไฟล์คือผู้เรียนต้องแตก zip ไฟล์ตั้งแต่ตัวแรกแล้วก็ตัวที่ สอง นะคะ หลังจากนั้นให้ผู้เรียนเข้ามาที่หน้า Eclipse ซึ่งเป็นหน้าที่ไว้สำหรับเขียนโค้ดก็คือในภาษา Java นั่นเอง เมื่อผู้เรียนได้หน้าต่างหน้านี้เข้ามาแล้วนะคะ ให้ผู้เรียนไปสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็คือคลิกไฟล์ New Java Project นะคะ การตั้งโปรเจกต์นี้เราให้ผู้เรียนตั้งเป็น OOP สาม ดี ซึ่งในเครื่องของเรานะคะ OOP สาม ดี จะสังเกตได้ว่าจะมีตัวกากบาทสีแดงขึ้นอยู่มุมด้านบนนะคะ จะหมายถึงว่า OOP สาม ดี ตัวนี้เราได้มีการตั้งชื่อไปแล้ว แต่ถ้าเครื่องของผู้เรียนยังไม่มีการตั้งชื่อ OOP สาม ดี ผู้เรียนก็สามารถกด Finish ได้เลย แต่ในเครื่องเราเดี๋ยวเราขอตั้งเป็น OOP สาม ดี หนึ่ง นะคะ เมื่อได้เรียบร้อยเสร็จแล้วให้ผู้เรียนคลิกที่ Don't Create ค่ะ เมื่อผู้เรียนได้ OOP สาม ดี เข้ามาแล้วนะคะ ให้คลิกไปยังหน้าเมื่อกี้ก็คือหน้าที่เราได้ทำการแตก zip ไฟล์นะคะ แตก zip ไฟล์ก็คือไฟล์จะมีชื่อว่า OOP สาม ดี ผู้เรียนคลิกเข้าไปเลย แล้วก็จะคลิกเข้าไปที่ เอส อาร์ ซี นะคะ สังเกตได้ว่าจะมีทั้งหมดนะคะ เจ็ด คลาสให้ผู้เรียน ตัวนี้คือให้ผู้เรียนนะคะ คลุมให้เป็นสีดำทั้งหมด แล้วก็หลังจากนั้นผู้เรียนก็ลากเข้ามายังโปรเจกต์ที่ชื่อว่า OOP สาม ดี นะคะ เมื่อผู้เรียนลากเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็จะสังเกตได้ว่าแท็บบางคลาสจะมีการขึ้นเป็น Error หรือว่าตัวสีแดงนั่นเอง แต่อันนี้ผู้เรียนไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงให้แท็บตัวนี้หายไปนะคะ แล้วก็จะไม่ติด Error นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำยังไงต่อไป
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเข้าไปที่โปรเจกต์ที่เราสร้างนะคะ ชื่อว่า OOP สาม ดี ใช่ไหมคะ ของผู้เรียนน่าจะเป็น OOP สาม ดี เฉยๆนะคะ แต่ของเราจะเป็น OOP สาม ดี หนึ่ง นะคะ เราคลิกขวานะคะ แล้วก็ไปที่คำว่า property นะคะ จากนั้นเราจะได้หน้าต่างประมาณนี้มาใช่ไหมคะ เราจะ add path เข้าไปนะคะ path ที่เราจะ add เข้าไปจะมีอยู่ สอง ตัวนะคะ ชื่อว่า glugen jar นะคะ แล้วก็จะเป็น gogl ขีด r ขีด jar นะคะ ตัวนี้วิธีการ add path ใช่ไหมคะ เราจะเข้าไปที่ Java Build Path นะคะ จากนั้นจะอยู่ที่ Library ใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไป add path โดยการคลิก add external นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้น path ตัวนี้จะอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็ชื่อ jogamp นะคะ ขีด r ขีดแพลตฟอร์มนะคะ ตัวนี้ก็คือคลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นเราจะเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า jar นะคะ jar ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วเข้าไปเลือก สอง ตัวที่เรากล่าวไว้เมื่อกี้นะคะ ก็คือตัวแรก
glugen jar ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ
ตัวนี้นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง path ใช่ไหมคะ ที่เข้ามา เหลืออีกหนึ่ง path ที่เราจะ add เข้าไปก็คือคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปที่ตัวเดิมเลยค่ะ add external นะคะ แล้วก็เข้าไปที่
jogl ขีด r
jar นะคะ
jar นะคะ
ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราก็จะได้ สอง ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะกด apply นะคะ apply and close เสร็จแล้วไปแล้วหนึ่งขั้นตอน ขั้นตอนต่อไปเราจะเข้าไปที่ Windows นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Preference จากนั้นเราจะเข้าไปตั้งชื่อ ตั้งชื่อมาหนึ่งโฟลเดอร์ใช่ไหมคะ เราจะเข้าไปที่ build path ใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้ build path คลิกเข้าไปจะอยู่ที่ user library ดับเบิลคลิกเข้าไป แต่จะเห็นได้ว่าจอของเราตอนนี้มันมีอยู่หลายตัวแล้ว แต่ของนักเรียนอาจจะมี แต่อาจจะยังไม่มี ก็เราจะให้นักเรียนไปสร้างชื่อนะคะ ก็เข้าไปที่ new แล้วก็ตั้งชื่อว่า G
J
J O
O G L นะคะ ซึ่งตัวนี้ในเครื่องของเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะมีเครื่องหมายกากบาท ก็คือหมายถึงว่าเราได้ทำการสร้างไว้แล้วนะคะ ตัวนี้เราขอ test เป็นตัวเอ่อ J O G L หก ก็ได้ค่ะ หก นะคะ อ่า โอเค หลังจากนั้นก็กดโอเคเลย แต่ของผู้เรียนอาจจะเป็น J O G L ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าของผู้เรียนตั้งเสร็จแล้วก็กดโอเคเรียบร้อยเลยค่ะ เสร็จแล้วจะได้มาใช่ไหมคะ ก็จะได้ชื่อตามที่เราตั้งขึ้นมา เราก็เข้าไปเลย แต่ตัวนี้เราจะขอใช้เหมือนของนักเรียนเลยนะคะ ก็คือ J O G L เพราะเราสร้างไว้แล้ว ตัวที่เราจะ add path เข้าไปใช่ไหมคะ จะมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ
ก็มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ โดย เจ็ด ตัวนี้คือผู้เรียนสามารถไปก๊อปผ่านมาจากไฟล์ดังนี้นะคะ ก็คือให้ไปที่
ก็เข้าไปตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ที่เราตั้งชื่อไว้ จากนั้นเข้าไปที่ add external นะคะ แล้วก็ไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา ก็คงจะเป็นโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดแล้วแตก zip ไฟล์มาชื่อว่า jogamp under ขีด all แล้วขีด platform ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นเข้าไปที่ jar
J A R นะคะจะ
ใช่ค่ะ เข้าไปที่ jar นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยค่ะ
โดยตัวนี้นะคะที่เราเลือกเจ็ดตัวคือเราอยากให้ผู้เรียนได้เลือกตามทำตามของเราเนาะแต่ว่ามันมีบางตัวใช่ไหมคะที่แบบว่าจะต้องเลือกตามของเครื่องผู้เรียนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างเช่นเครื่องผู้เรียนเป็น Windows อย่างเงี้ยค่ะ หน่วยความจำหน่วย หกสิบสี่ บิต อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเลือกเป็น หกสิบสี่ บิตนะคะ Windows หกสิบสี่ บิต ก็เลือกตามของเราได้เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราเลือก path อะไรบ้างนะคะ
อีกหน้านี้
path ที่เราจะเลือกนะคะ ก็คืออันแรก
ก็คือมีทั้งหมด เจ็ด ตัว ตัวแรกก็คือ G L U E G E N ขีด R T ขีด Android นะคะ ตัวที่สอง G L U E G E N ขีด R T jar นะคะ ตัวที่สาม G L U E G E N jar ตัวที่สี่ J O G L ขีด O ขีด N A T I V E S นะคะ แล้วก็ตัวที่ห้าก็จะเป็น J O C L ขีด test jar นะคะ ตัวที่หก J O G L ขีด O jar นะคะ ตัวที่เจ็ด J O G L ขีด O ขีด N O A W T นะคะ ซึ่งเจ็ดตัวนี้ก็คือผู้เรียนสามารถเรียงตามของเราได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือวิธีการ add ก็คือเข้าไปที่ตัวนี้ได้เลยค่ะ ก็คือ add external แล้วก็เข้าไปเลือกที่เราบอกไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นที่เราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ open file เสร็จแล้ว มันก็จะแสดงหน้าต่าง Path ที่เราเลือกมาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ apply and close ได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ตัวเดิมนะคะ ก็คือเข้าไปที่ Windows แล้วก็ Preference นะคะ
Windows แล้วก็ Preference นะคะ จากนั้นเลือกตัวที่เราเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่เราตั้งชื่อไปก็คือ GOGL ใช่ไหมคะ แล้วเลือกตัวที่ สี่ ใช่ไหมคะแล้วก็ไปที่ลูกศรเลือกตัวที่
ใช่ค่ะ
ห้า นะคะ
Native Library Location นะคะ ก็คือเราคลิกเข้าไปตัวนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ คลิกตัวนี้เข้าไปแล้วกด edit นะคะ edit ตรงนี้หน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมคะ ของนักเรียนบางเครื่องอาจจะยังไม่มีใช่ไหมคะ แต่ของผู้เรียนท่านใดที่มีแล้วก็ไม่ต้อง add เพิ่มนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีก็ให้ไป add เพิ่มเข้าไปที่ external folder นะคะ จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ก็คือไฟล์ตัวนี้ jogamp ขีด all ขีด platform นะคะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นก็เข้าไปที่ lib นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Windows หกสิบสี่ นะคะ ของนักเรียนเป็นตัวไหนให้เลือกตัวนั้นนะคะ ใครใช้ Mac ให้เลือก Mac นะคะ ใครใช้ Windows เลือก Windows ถ้า สามสิบสอง บิตก็ให้ใช้ ไอ ห้าแปดหก นะคะ
โอเคค่ะ
โอเค เข้าไปเสร็จแล้ว select folder ได้เลยค่ะ จากนั้นเสร็จแล้วเรากดโอเคนะคะ แล้วก็กด apply and close นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูหน้าต่างของเรา ถ้าของผู้เรียนใช่ไหมคะ มันจะมี class error อยู่ใช่ไหมคะ แต่กรณีของเราก็คือเราเราได้ add path ไปแล้วใช่ไหมคะ มัน error มันก็จะหายเหลือแค่อันที่ สาม ใช่ไหมคะ ที่มันยัง error อยู่ อันนี้เราจะให้นักเรียนไปแก้เองนะคะ ค่ะ ส่วนเราจะรู้ได้ยังไงว่าของเราจะ error ไม่ error ใช่ไหมคะ เราเข้าไปที่ property นะคะคลิกขวาโปรเจกต์ที่เราสร้างเข้าไปที่ property จากนั้นเข้าไปที่
ตัว Java Build Path นะคะ ก็คือตัวแท็บด้านซ้าย
ค่ะจะว่าตัวนี้
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ จากนั้นเราคลิกตัวนี้ค่ะ แล้วก็ add library นะคะ
Library
จากนั้นเราไปเลือก user library ค่ะ แล้วก็กด next ค่ะ จากนั้นเราจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งที่เราสร้างไว้นะคะ ก็คือ JOGL นะคะ ก็คือตัวนี้ที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็กด finish เข้ามา
ก็ ก็คือถ้าเหมือนของผู้เรียนใช่ไหมคะ JOGL เนี่ยก็จะมีเพียงแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะเพราะผู้เรียนสร้างตัวเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าของเราที่เรามีแท็บเยอะก็คือว่าเราสร้างไว้หลายตัวนะคะ เดี๋ยวเผื่อผู้เรียนบางคนงงสงสัยนะคะ
ใช่ค่ะ จากที่เราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตัวที่เราเลือกก็จะจะแสดงหน้าต่างในประมาณนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ จากนั้นเราก็กด apply and close นะคะ อ่า อันนี้คลาสของเรามันก็ยัง error อยู่ใช่ไหมคะ error อยู่ จากนั้นเราจะรู้จากที่มัน error ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะสร้างให้มันไม่ error แป๊บหนึ่งนะ เข้าไปตัวเดิมเลย เดี๋ยวของเราเลือกเป็นอันนี้นะ เมื่อกี้ของผู้เรียนเลือกเป็นแบบนั้นก็คือน่าจะไม่ error แล้ว แต่ของเรามันมีหลายตัวนะคะ เมื่อกี้เลือกตัวนี้ เข้าตัวนี้อ่าจะได้ตัวประมาณนี้นะคะ
อืม
จากนั้นถ้าของของผู้เรียนของผู้เรียนมันมีตัวเดียวใช่ไหมคะ มันก็จะแสดงหน้าต่างแบบนี้เลย มันจะ error แค่คลาสเดียว ก็คือคลาสตรงนี้
คลาสที่สามนั่นเองนะ
คลาสที่สามนั่นเองนะคะ ก็เราอยากรู้ได้ไงว่าคลาสที่เราดึงไฟล์เข้ามาแล้ว มันจะใช้งานได้ไหมให้เรากด run นะคะ อยู่ในคลาส y นะคะ คลิก run แล้วก็กด run ในคลาส y ถ้าหน้าต่างแสดงผลเป็นรูปสามเหลี่ยม แปลว่าคลาสของเราสามารถใช้ได้แล้วนะคะ โปรเจกต์นี้สามารถใช้ได้แล้ว มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมพีระมิดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ โอเค
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือไปแล้ว step แรก เราจะมี step ที่สองก็คือ OOP สาม D underscore สอง ก็คือตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้ไปดาวน์โหลดไฟล์ก่อน โอเค ไฟล์ตัวนี้เราก็เข้าไปที่ Google เหมือนเดิมเลยค่ะ
ก็พิมพ์ expert ขีด programming ขีด tutor com นะคะ แล้วก็ตามด้วยดาวน์โหลด backslash java backslash oop สาม d แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะแตกต่างกับตัวแรกก็คือ โอ พี สาม ดี จะต้องมีขีดแล้วก็ตามด้วย สอง ก่อนนะคะ แล้วก็ dot zip นะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
กด Enter ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าตัวนี้เราก็จะต้องทำการแตก zip ไฟล์เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ เราเข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะคะ ที่เราเข้ามาแล้วดาวน์โหลด จากนั้นก็จะได้เป็น เป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเราแตก zip ไฟล์เสร็จแล้ว มันจะได้เป็นตัวนี้เข้ามา ตัวนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นตัวนี้จะเห็นได้ว่าจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า src นะคะ เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลย จะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นบล็อกสอง แล้วก็จะเป็น
เวกเตอร์ สาม เอฟ นะคะ ก็คือเหมือนเอาง่ายๆ
ใช่ค่ะ
คือมันจะคล้ายกับตัวแรกใช่ไหมคะ แต่ว่าจะเพิ่มมาแค่สองตัวเท่านั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วิธีการก็คือเราเหมือนเราก็เข้าไปที่ Eclipse นะคะ จากนั้นเราก็จะเป็น select file ขึ้นมาก็ได้ หรือว่าเราจะลากมาวางก็ได้ อย่างตัวนี้เดี๋ยวเราของง่ายๆเลย เดี๋ยวเราลากมาวางเลยนะ ก็จะเป็นสองตัวนะคะ เป็นบล็อกนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไว้ใน src จากนั้นเสร็จแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
Vector สาม เอฟ นะคะ เราก็ลากเข้ามาไว้
ใช่ค่ะ เอส อาร์ ซี
เอส อาร์ ซี ซึ่งสังเกตได้ว่าตัว box สองกับ Vector สาม เอฟ นะคะ มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ เอส อาร์ ซี แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป เราจะทำการ add เพิ่มนะคะ ก็คือโดยการเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ โอ โอ พี สาม ดี เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอ โอ พี สาม ดี ตัวที่
ตัวนี้ใช่ค่ะ
นี้ตัวที่สองนะคะ จากนั้นเลือกตั้งแต่คลาสเลยนะคะ คุมทั้งหมดแล้วก็ มาถึงวูดเลยนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะลาก ทั้งหมดนี้นะคะ มาไว้ที่ โอ พี สาม ดี โอเค ลากเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้ ตัวที่เราลากมาเมื่อกี้คุมมันจะได้อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ โอเค จากนั้นเราเราจะรู้ได้ไงว่าคลาสที่เราใส่เพิ่มเข้าไปมันสามารถรันและใช้งานได้ใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปที่คลาส แซด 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 นะคะ แล้วก็เข้าไปรันนะคะ จากนั้นรันเสร็จ เดี๋ยวรอให้หน้าต่างแสดงผลนะคะ ค่ะ หน้าต่างจะแสดงผลประมาณนี้ ตัวที่ลองกดใช้ใช่ไหมคะ จะเป็น S W A นะคะ เพื่อลองเลื่อนดูนะคะ ถ้าอย่างเช่นเป็น W ใช่ไหมคะ W มันก็จะเป็นแบบว่า ขยาย เดี๋ยว
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
มันอาจจะช้านิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็น A A เดี๋ยวเราขอปิด ขออนุญาตปิดปุ่มตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าเป็น W ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตรันใหม่สักครู่นะคะ อ่า จะได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็รอสักครู่ ลองเล่นดูนะคะ ลองกดปุ่มเล่นดู W A S อย่างเงี้ยค่ะ ลองกดปุ่มเล่นดู เครื่องนักเรียนอาจจะเร็วกว่าของ
ของทางโรงเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้มันก็จะมี มีรถแล้วก็มีเครื่องบินอยู่ด้วยนะ
หรือว่าเอาแบบนี้ดีกว่าไหมคะ เราให้ผู้เรียนไป ทำลองหัดทำดูดีกว่าว่าทำแล้วผู้เรียนจะได้เป็นรูปยังไงนะคะ
ใช่
ซึ่งถ้าสมมุติว่ารูปที่ถูกต้องมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้มันก็จะเลื่อนได้เห็นไหม
อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเราลองไปหัดทำดูนะคะ
มันก็จะเลื่อนได้ ใช่
บางทีมันอาจจะเป็นยังไง มันอาจจะช้านิดนึงนะคะเราต้องแบบว่าใจเย็นๆนะคะ
ช้านิดนึง
รัน รันตัวนี้ค่ะ อาจจะต้องแบบว่าใช้เวลานิดนึง
ใช่ค่ะ ใช้เวลานิดนึง แล้วก็ ผู้เรียนไม่ต้องงงและสงสัยหรือว่า หรือว่าไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนของเราจะมีชีตแจกให้ด้วยนะคะ ก็คือจะมีชีตประกอบในการทำด้วยนะคะ
ก็คือง่ายๆนั่นเอง บางคนอาจจะถามว่า เอาแล้วถ้าลิงก์ผ่านพวกนี้เราจะหาได้จากที่ไหน ถ้าผู้เรียนพิมพ์ไม่ทันหรือว่าทำตามไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะส่งตัวไฟล์ตัวนี้ค่ะ เป็นชีตแจกไปในกล่อง ก็คือกล่องพัสดุที่ผู้เรียนได้รับ หรือว่าไปรวมกับพวกหนังสือนั่นเองนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะงงสงสัยก็คือสามารถทักมาทาง Facebook Expert Programming Tutor ได้นะคะ ก็จะมีอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่จะคอยตอบผู้เรียนนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบต้องการคำตอบเร่งด่วนอาจจะต้องโทรมานะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ นะคะ หรือบางคนอาจจะ อยู่ในละแวกใกล้กับโรงเรียน ก็คืออันนี้ผู้เรียนก็สามารถที่จะ ยกโน้ตบุ๊กแล้วก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือจะปิดทุกวันจันทร์แล้วก็สัปดาห์ที่สามของเดือน
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีอาจารย์อยู่ด้วย เราก็สามารถตอบคำถามผู้เรียนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยสำหรับวันนี้การทำเอ่อวิธีการทำแอดภาพสามมิติ โอพี
ใช่ค่ะ
สามดี เราสองคน
วิธีการ add path
ก็